สวัสดีค่ะ พบกับ njoy news Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ เพิ่งผ่านช่วงมรสุมชีวิตมาหมาดๆเลยนะคะสำหรับสาวมาช่าค่ะ ล่าสุดเธอก็ได้ไปออกในรายการที่นี่หมอชิดนะคะ เพื่อเปิดใจถึงปัญหาที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็เรื่องอนาคตที่เธอวางแผนไว้อีกด้วยนะคะ โดยสาวชาเธอก็ได้บอกนะคะ ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนที่เชื่อคนง่ายค่ะ แล้วก็ยังมีโรคประจำตัวอีกด้วยนะคะ ก็คือโรคนอนไม่หลับนั่นเอง อันนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ไม่ว่าจะหาหนังสือธรรมะมาอ่านนะคะ หรือว่าเปิดเพลงฟังก็ยังทำให้เธอนอนไม่หลับอยู่ดีค่ะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ เธอก็ยอมรับว่าท้อแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะที่ได้กำลังใจจากแฟนเพลงแล้วก็ผู้ใหญ่ค่ะ เลยทำให้เธอยืนได้จนถึงวันนี้นะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าเนื้อคู่ในอนาคตค่ะ เธอก็บอกว่าตอนนี้เหลือแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่พร้อมเปิดใจรับใครคนไหนเข้ามาค่ะ ถ้าได้มาแล้วไม่ดีนะคะ ก็ขอดูแลตัวเองไปก่อนดีกว่าค่ะ ยังไงก็อย่าเพิ่งท้อไปเลยนะคะ สาวชา เรื่องร้ายๆมันก็จะผ่านไปด้วยดีค่ะ เราก็จะขอเป็นกำลังใจดวงโตๆให้กับสาวชากันด้วยนะคะ กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ